ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็วันอังคารที่ยี่สิบสี่เนาะครับเนาะ มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับพ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนา นะครับเนาะกับเจเจเลขวิ่งเนาะครับได้มาแล้วครับ เอฟ ซี งวดนี้ งวดมือ วันนี้ที่ผ่านมาเพิ่นบ่ได้ส่งมาให้เนาะ เอฟ ซี เนาะพ่อแต้มขอโทษขออภัย เอฟ ซี หลายๆเด้อครับเด้อ ครับงวดนี้ได้มาแล้ว นะครับ วันพุธเนาะครับเนาะ วันพุธที่ยี่สิบห้า มกราคม สองห้า หก หก ครับ ลาวพัฒนา เจเลขวิ่ง ครับ คือเก่านะครับ เอฟ ซี เนาะบนล่าง บนล่าง เตรียมเบิ่งก่อน บนล่างมี สอง มีห้า มีแปดครับ เอฟ ซี ส่วนตัวเน้นเนาะครับเนาะ ครับ ชัดเจนบ่ครับ เอฟ ซี ครับเพิ่นเน้นให้ที่แปดนะครับ ส่วนจับคู่เนาะครับเนาะ จับคู่หลักสอง สองสาม สองสี่ สองหกนะครับ หลักห้า ห้าสี่ ห้าหก ห้าเจ็ด ครับ ส่วนหลักแปด แปดสี่ แปดหก แปดเจ็ดนะครับ บานนี้ กันนะครับ เอฟ ซี กันเบิ้ล กันเบิ้ลกันเป่าเนาะครับ เอฟ ซี เนาะมี สองสอง ห้าห้า แปดแปดนี่ครับ กันเบิ้ลกันเป่าเนาะครับเนาะ ครับบัดนี้ส่วนตัวเน้นนะครับ เน้นที่ สองสี่ หลักสองนะครับ หลักห้า เน้นที่ห้าเจ็ด วันนี้หลักแปด ครับหลักแปดเน้นที่แปดสี่ ครับส่วนตัวบนเน้นนะครับเฮามักตัวใดเฮาก็เอาเด้อครับเด้อนี่สองสาม ห้าสี่ ห้าหก สองหก แปดหก แปดเจ็ดครับ เอฟ ซี ครับสำหรับ ครับนี่ครับ เอฟ ซี ลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ผ่านมาจากเก้าแปดผ้ารวยส่งมาให้นะครับ ลาวพัฒนาเจเลขวิ่งนะครับมีสองมีห้ามีแปดนะครับเนาะเพิ่นเน้นที่แปดนะครับขีดเส้นใต้ไว้นะ หลักสองก็มีสองสามสองสี่สองหก หลักห้าห้าสี่ห้าหก ห้าเจ็ด หลักแปดกับแปดสี่แปดหกแปดเจ็ดนาะครับเนาะเพิ่นเน้นให้ที่สองสี่บ่ครับขีดเส้นใต้ไว้ หลักห้ากับห้าเจ็ด หลักแปดกับ แปดสี่นะครับ กันเบิ้ลนะครับเนาะกันเบิ้ลกันเป่าก็มีสองสองห้าห้าแปดแปด นะครับ นี่เอาของได้ก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อครับเด้อบ่ว่าจะเป็นเก้าแปดผ้ารวยส่งมาให้หรือว่า เจ้าของ เก้เลขวิ่งเนาะครับเนาะที่ส่งมาให้ ลาวพัฒนามาให้พ่อแต้มเอามาฝากพี่ฝากน้องงวดที่ผ่านมาก็มี เอฟ ซี หลายคนหลายท่านคอมเมนต์มา เอ่อบ่ได้เนาะครับเนาะพ่อแต้มก็ขอโทษขออภัยอีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะ ครับงวดนี้ได้มาแล้ว เอฟ ซี ก็พิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกันชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อ เอฟ ซี ตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ กับเจ้เลขวิ่งนะครับ เอา สุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี อีก นะครับเนาะที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับเขามาแล้วคันมักกันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำนี้นะครับเด้อหรือว่ากดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะครับเนาะเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่พ่อแต้มลงไป ครับเอาขอให้สุขๆมันๆขอให้มีอายุมั่นขวัญยืนนะครับเด้อทำมาค้าขายสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง นะครับเนาะขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกัน โดยเฉพาะลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยก็คือมืออื่นนี่เนาะครับเนาะขอให้โชคๆมันๆขอให้เขาปังๆเด้อครับเด้อกับเจเลขวิ่งเนาะครับเนาะ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี่บ่แต้มก็มีแค่นี้ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม